เสื้อไหมพรมถ้าอยากจะคว้านคอให้กว้างขึ้นได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ อย่างเสื้อตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันก็ได้แก้ให้ลูกค้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการแบบคว้านคอให้กว้างขึ้นนะคะ ภาพก่อนแก้ค่ะเพื่อนๆสังเกตดูว่าคอเนี่ยจะเล็กมากๆเลยเนาะแล้วลูกค้านะคะใส่แล้วก็ไม่สบายตัวเนาะใส่แล้วก็ไม่สวย รู้สึกว่ามันดูตันนะคะ ตอนที่ใส่เขาก็เลยต้องการที่จะคว้านให้มันกว้างขึ้น โอเคเนาะคือก่อนที่เราค่ะจะแก้เราต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ที่มันจะไม่เหมือนเดิมคือหนึ่งค่ะ มันจะมีรอยต่อนะคะ จากคอเดิมเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ได้มีรอยต่อนะคะ ของเดิมที่เป็นผ้าไหมพรมค่ะ เขาจะเย็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคอส่วนของตัวเสื้อ มันจะเป็นจุดเชื่อมที่ที่มันจะไม่ได้มีรอยเดินเส้นเย็บอะค่ะ เขาจะเชื่อมมาทั้งผืนเลย แต่พอหลังจากที่เราแก้ค่ะ มันจะมีรอยต่อ ซึ่งอาจจะเป็นปมนิดนึงนะคะ เพราะเราจะต้องเย็บค่ะ ให้มันเชื่อมกัน ตรงนี้ลูกค้ารับได้ไหม ถ้าลูกค้ารับได้ก็โอเคค่ะ ผ่านไปจุดหนึ่งที่มาได้ครึ่งทางแล้วว่าโอเคนะ เราเราจะแก้ได้ละ ทีนี้ค่ะ อีกจุดหนึ่งต้องบอกลูกค้าก่อนว่าเวลาที่เราค่ะทำการคว้านคอให้ต่ำลงมาเนี้ย คอเสื้อตรงนี้ค่ะ ของเดิมมันเล็กใช่ไหมคะ มันวงเล็ก แล้วเราค่ะทำการคว้านคอวงมันก็ใหญ่ขึ้น ผ้าตรงนี้ค่ะ ที่เราขยับลงมาเนี้ยยังไงมันก็ไม่พอที่จะต่ออยู่แล้ว ฉะนั้นนะคะ เราต้องแทรกผ้าเข้าไป ตรงนี้นะคะ รอบคอเสื้อเนี่ยมันจะมีรอยต่อตรงนี้ ลูกค้ารับได้ไหม ถ้าลูกค้ารับสองจุดนี้ได้ก็ลงมือทำได้เลยค่ะ เนาะ ก่อนที่เราจะแก้เราต้องประเมินประเมินงานให้เป็นก่อน วิเคราะห์งานให้ได้ก่อน แล้วก็แจ้งลูกค้าให้ทราบนะคะว่าส่วนไหนที่มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าพอหลังจากแก้เสร็จลูกค้ารับไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นปัญหาทีหลังนะ โอเคค่ะ มาดูขั้นตอนในการทำกันนะคะ ก็ก่อนอื่นค่ะ ก็วัดวัดลงมาเลยนะคะ ว่าเราต้องการจะคว้านอยู่ที่เท่าไหร่ ในการแก้นะคะ เราจะต้องเอาส่วนของตรงนี้ค่ะ มาต่อด้านล่าง ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราวัดลงมาเนี่ยเราต้องเผื่อไอ้ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เราจะเอามาต่อนะคะ คือถ้าหากว่าเราค่ะคว้านลงมามันน้อยเกินไป แล้วตรงนี้ค่ะ พอขยับลงมาคอที่ได้ค่ะ มันก็จะแคบนิดเดียวเอง ฉะนั้นเวลาที่เราคว้านเราต้องเผื่อตรงนี้ด้วยเอามาต่อนะคะ โอเค ในขั้นตอนแรกก็วัดก่อนนะคะ หาจุดกึ่งกลางของด้านหน้าก่อน ตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลางซ้ายขวานะคะ จับ balance ให้มันเท่ากัน แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็วัดลงมาเลย สมมติว่าเรานะคะวัดตรงนี้ค่ะเราอยากได้ความกว้างของคอเนี่ยลงมาสักสองนิ้วก็วัดลงมาเลยสองนิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ดูว่าเราจะวัดแค่ไหน แล้วแต่เราเลยตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีไม่ได้มีข้อกำหนดเลยค่ะ แต่ขอให้พอหลังจากแก้นะคะ วาดคอออกมาเนี้ย คอมันจะเป็นคอยูค่ะ จะสวยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวช่วยค่ะ ก็คือตัวนี้เนาะไม้โค้งปากนกแก้ว ตรงนี้นะคะ อันก็ได้ให้ดูไปหลายคลิปแล้วหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บทั่วๆไปนะคะ ทีนี้ค่ะในการวางไม้เราจะวางไม้นะคะ แบบนี้ค่ะ จุดเชื่อมนะคะ คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็วางไม้แบบนี้นะคะ ให้จุดเชื่อมค่ะ จุดตัดนะคะ มันคือตรงนี้และตรงนี้ เชื่อมกัน ก็จะได้คอแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้พลิกไม้แบบนี้ค่ะ พลิกไม้แบบนี้เลย ซ้ายขวา แล้วก็ขีดเส้นนะคะ ก็จะได้คอแบบนี้ นะคะ อ่ะโอเค พอเราค่ะได้เส้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เส้นนี้ค่ะ คือเส้นที่เราอ่ะจะตัด ใช่ไหมคะ แต่เราค่ะยังตัดไม่ได้นะ เพราะผ้าไหมพรมเนี่ยมันจะลุ่ย เราไม่สามารถที่จะตัดได้เลย เราจะต้องเย็บล็อกไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือเส้นที่ที่เราจะตัด เราก็เดินเส้นเย็บค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวอันขอเปลี่ยนสีหมึกแป๊บนึง เรานะคะเดินเส้นเย็บนะคะ แบบนี้เลย ใช้จักรนะคะ เย็บเลยค่ะ เย็บเป็นฝีเข็มห่างๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ โดยรอบ รอบคอตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เดินเส้นเย็บค่ะ รอบคอตรงนี้ ตรงนี้นะคะ โดยรอบของคอด้านบนค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัด อ่ะ พอเราเดินเส้นเย็บค่ะ โดยรอบนะคะ รอบคอเลย รอบคอเลย อ่ะ พอเราเดินเส้นเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นเราก็จะตัดนะคะ ก็ทำการตัดได้เลยค่ะ ตัด ตัดให้มันตรงนี้แหละค่ะ เหนือ เหนือเส้นที่เราเดินเส้นเย็บเนี่ย ตัดออกมาเลย แชบแบบนี้ อ่า ตัดออกมา ตรงนี้นะคะ รอบคอค่ะ ก็ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดตรงนี้นะคะ อ่ะ พอเราตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ คอก็จะถูกแยกออกมาแบบนี้นะ คอเสื้อนะคะ ก็จะถูกแยกออกมาแบบนี้ แล้วก็ด้านบนไม่มีละ ไม่มีคอเดิมละอ่ะ หายไป อืม ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดคว้านด้วยนะด้านหลังนะคะ ดูความ balance เอานะคะ balance หน้าหลังให้สวยๆ อ่า โอเค พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็ มา วัดรอบคอก่อน รอบคอเสื้ออยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่ารอบคอเสื้อตรงนี้นะคะ ใช้สายวัดวัดโดยรอบ ปุ๊บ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  วัดเลย สมมติว่ารอบคอเสื้อนะคะ อยู่ที่ สิบห้า สมมตินะคะ คอเสื้ออยู่ที่ สิบห้า แล้วก็ให้เราค่ะมาวัดตรงนี้ค่ะ รอบคอตรงนี้เท่าไหร่ แล้วเราก็หาจุดตัดนะคะ คือ คือรอบคอตรงนี้มันจะมีรอยต่อของผ้าอยู่ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ว่ารอยต่ออยู่ตรงไหน เราจะไม่ไปผ่าเพิ่มนะคะ โดยส่วนมากค่ะ รอยต่อของพวกคอเสื้อพวกนี้มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ มันจะอยู่ประมาณเท่านี้ หรือว่าบางตัวก็จะอยู่ด้านหลัง แล้วแต่เลย หาดูนะคะ จุด จุดที่เราค่ะจะตัดนะคะ อ่า โอเค พอเราหาจุดได้เสร็จเรียบร้อยค่ะ สมมติว่าตัวนี้ รอยต่อมันอยู่ด้านหลัง เราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดตรงนี้ให้แยกออกจากกัน นะคะ พอเราแยกออกจากกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะ อ่ะ สมมติว่าแยกออกจากกันก็ได้แบบนี้ อืม แยกออกจากกันแบบนี้นะคะ ให้กว้างขึ้น แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็มาวัดโดยรอบของคอเสื้อตรงนี้ค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ สมมติว่ารอบคอเสื้อตรงนี้นะคะ วัดแล้วได้สิบ ใช่ไหมคะ วัดแล้วได้สิบ แต่ว่ารอบคอใหม่ที่เราคว้านนะคะ สิบห้า ใช่ไหมคะ มันก็จะขาดอยู่ที่ห้านิ้วใช่ไหมคะ ผ้าที่เราจะตัดนะคะ เราจะไม่ได้ตัดตรงนี้อยู่ที่ห้านิ้วนะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เราเนี่ยทำคอเสื้อนะคะ ให้มันเท่ากันกับคอด้านบนตรงนี้เลยที่เราคว้านนะคะ แล้วเราไปเย็บต่อเนี่ย คอมันจะแบะออกนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องลดลงไปนะคะ ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว ตรงนี้นะคะ ผ้าที่เราตัดเนี่ย เราจะไม่ได้ตัดอยู่ที่ห้า เราจะต้อง เอ่อ เราจะต้องเอาห้าค่ะ ลบ หนึ่งจุดห้า หรือว่า หรือว่า สอง นิ้วนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ความยืดหยุ่นของผ้า สมมติว่าตัวนี้นะคะ อันตัดออกอยู่ที่ สอง นิ้วแล้วกันนะคะ จากของเดิมนะคะ อยู่ที่ห้า เราก็จะตัดผ้าตรงนี้ค่ะ แค่สาม นะคะ ตรงนี้เราจะตัดผ้านะคะ แค่สามนิ้วเท่านั้น เราจะไม่ได้ตัดอยู่ที่ห้านะคะ โอเค พอเราตัดผ้าค่ะ อยู่ที่สามนิ้ว เราก็ผ้าตรงสามนิ้วเนี่ยค่ะ มาต่อตรงนี้นะคะ เอามาต่อเลย เราก็จะได้รอบคอที่เราจะเอาไปเดินเส้นเย็บประกบกันกับคอเดิมแล้วนะคะ โอเค พอได้เสร็จ พอได้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะต้องหาจุดกึ่งกลางนะคะ หาจุดค่ะ สี่ส่วนให้เท่าๆกัน ตอนแรกก็หาจุดกึ่งกลางก่อน จุดกึ่งกลางด้านหลังคือจุดนี้นะคะ มันจะตรงกันกับด้านหน้า วิธีการนี้ค่ะจะเหมือนกันกับตอนที่เราค่ะ เดินเส้นเย็บยางยืดอะค่ะ เพราะเราจะต้องแบ่งยางใช่ไหมคะ จะต้องเฉลี่ยในการให้มันดึงยืด อันนี้ค่ะเหมือนกัน อันนี้คือด้านหลังนะคะ ผ่ากลางด้าน ด้าน ด้านล่างค่ะ นี่คือด้านหน้า อันนี้คือคอหน้านะคะ ที่เราจะไปใส่ อันนี้คือด้านข้าง คือเป็นตะเข็บตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ค่ะ พอเราแบ่งคอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาแบ่งคอตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือด้านหลังที่ผ้า ตรงนี้คือมันจะเป็นรอยต่อจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้นะคะ อืม แบ่ง แบ่งค่ะ เป็นสี่ส่วน พอเราได้สี่ส่วนแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เอาคอตรงนี้นะคะ มาประกบค่ะ โดยรอบเลยตามจุดที่เราได้มาร์กเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไปวางให้มันจุดนะคะ เชื่อมกัน แล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะ โดยรอบคอเสื้อนะคะ เอาด้านถูกกับด้านถูกประกบกัน เราก็เดินเส้นเย็บเลยโดยรอบ พอเดินเส้นเย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เดินเส้นเย็บกดนะคะ โดยรอบของด้านนอกค่ะ เป็นการกดตะเข็บนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้งานนะคะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนมีเพียงเท่านี้เลย ภาพหลังแก้นะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ งานออกมาสวยไม่เสียทรงนะคะ แล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนไปจากคอเดิมด้วย เพราะเราขายยกคอนะคะ จากของเดิมเนี่ยมาวางข้างล่าง ฉะนั้นนะคะ มันจะไม่ มันจะไม่เล็กไม่ใหญ่ คือมันจะเหมือนเดิมอะค่ะ เพียงแต่มันกว้างขึ้นเท่านั้นเองนะคะ หลังจากแก้ก็ได้งานแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เอาวิธีการเอาแบบนี้ไปปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าหากมีคำถามหรือว่าติดอะไรนะคะ สอบถามใต้คลิปนี้ได้นะ โอเคค่ะ คลิปนี้เท่านี้ค่ะ